สวัสดีครับคุณผู้ชมครับกลับมาพบกันอีกแล้วครับท่าน วันนี้นั้นก็เป็นวันสดชื่นของปารีณานะครับท่านผู้ชมหรือเปล่านั้นไม่แน่ใจแล้วครับท่านผู้ชม แม่มึงเอ้ยพอถ่ายคลิปปุ๊บมาแล้วครับท่าน3 โล 100นะครับท่านผู้ชมเดี๋ยวผมก็จะต้องตะเบงเสียงแข่งกับรถนี้อีกหรือไม่นั้นต้องจับตามองครับท่านแต่ตอนนี้เอปารีณางานเข้าอีกแล้วครับท่านแล้วมาอ้างว่าเป็นไวรัสนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าไวรัสอู่ฮั่นไวรัสโคโรนาหรือไวรัสทัศภานั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านแต่ที่แน่ใจอย่างเหลือก็เลยทีอาจจะเป็นวันสดชื่นหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองโดยข่าวสดแจ้งเข้ามาครับท่าน ลายสสพปชรป่วนหนักชื่อปารีณาส่งลิงก์คลิปสยิวลบสมาชิกเกี้ยงเจ้าตัวชอบเอ้ยไม่ใช่เจ้าตัวรีบแจ้งนะครับท่านผู้ชมเอาละเว้ยตอนนี้นะครับท่านแม่มึงเอ้ย2 พฤษภาคมนะครับท่านผู้ชมเวลา 4 ทุ่ม 14 นาทีนั้นเอปารีณาก็ได้เกิดปรากฏการณ์มือลั่นหรือเปล่าไม่แน่ใจหรือว่าโดนไวรัสอย่างที่ว่านั้นต้องฟังในข่าวครับท่านโดยวันที่2 พฤษภาคมมีผู้สื่อข่าวรายงานว่ากลุ่มไลน์ของพรรคพลังประชารัฐหลุดอีกแล้วครับท่านผู้ชมหลังจากที่หลุดแล้วหลุดอีกซ้ำแล้วซ้ำเล่ามาอย่างชั่วนาตาปีคารากสังอย่างต่อเนื่องนั้นปรากฏว่ามีบัญชีผู้ใช้งานชื่อว่าปารีณา อย่าเพิ่งตายเฮ้ยไม่ใช่ ชื่อปารีณาได้ส่งลิงก์เว็บภาพยนตร์ว่าวิวเป็นฉากเลิฟซีนแนวร่วมรักกัน นอกจากนี้ผู้ใช้บัญชีชื่อปารีณายังได้ไล่ลบสมาชิกคนอื่นๆออกจากกลุ่มทั้งหมดซึ่งล้วนเป็นสสของพรรคพลังประชารัฐทั้งนั้นสร้างความแปลกใจให้กับคนที่อยู่ในกลุ่มเป็นอย่างมากครับท่านในปมที่มีภาพแฝงสยิวออกมาหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมและได้ลบคนอื่นมั่วไปหมดแล้วล่าสุดผู้สื่อข่าว Nutview Channel เอ้ยไม่ใช่ข่าวสดออนไลน์ได้โทรไปสอบถาม นางสาวปารีณาไกรคุปต์นะครับท่านผู้ชมสสราชบุรีแห่งพลังประชารัฐที่ไปงานศพไม่หยุดไม่หย่อนและขายขี้ไก่เลหลัง ตัดหน้าคู่แข่งก่อนหน้านี้โชกุยามและโดนยึดฟาร์มไปนั้น ได้ให้สัมภาษณ์ว่าตนไม่รู้เรื่องเลยยืนยันว่าไม่ได้ส่งคลิปหรือภาพโป๊เปลือยตามที่เป็นข่าวค่ะนะครับท่านผู้ชมมาต่อกันอีกเล็กน้อยถึงปานกลางซึ่งสสก็คุยกันว่ากลุ่มไลน์เริ่มมีปัญหาเฮ้ยมีไลน์หลุดอาจมีไวรัสเข้ามาในเครื่องของบางคนแล้วหลุดเข้ามาในไลน์กลุ่มเพราะดิฉันหมกมุ่นอ๋อเพราะดิฉันหมกมุ่นไม่มีครับท่าน บางคนแล้วหลุดเข้ามาในไลน์กลุ่มหรือแค่ก๊อป QR code ก็เข้ามาได้โดยไม่รู้ว่าเป็นใคร ดังนั้นหลายคนเห็นตรงกันว่าจะพักไลน์นี้ไว้ก่อนยืนยันไม่ได้ส่งแน่นอนนะครับท่านผู้ชมโอ้โห แม่มึงเอ้ยนะครับท่านผู้ชมไม่ทราบว่าจะเอาภาพขึ้นได้หรือไม่นั้นก็ไม่แน่ใจครับท่านโดยเดี๋ยวอาจจะติดเลทได้นะครับท่านผู้ชมมาตามกันต่อที่ฟากข่าวอื่นบ้างครับท่านโดยEA ตอนนี้นะครับท่านผู้ชมไม่สดชื่นอีกต่อไปหรือจะสดชื่นมากกว่าเดิมนั้นไม่แน่ใจนะครับท่านหลังจากคลิปดังกล่าวนั้น กระชอนโซเชียลครับท่านสวัสดีประชาชนทั้งหลายอีกครั้งครับท่านวันนี้เจอกันเร็วขึ้นเล็กน้อยถึงปานกลางแล้วกันท่านผู้ชมวันอาทิตย์ อันนี้เดลีนิวครับท่านอ่านความจริงอ่านเดลีนิวเอ ลั่นควายไม่ใช่เป็นถอนอีกแล้วเอลั่นหยุดเล่นไลน์หลังหลุดทีส่งคลิปโป๊เข้ากลุ่มพปชรนะครับท่านอุ้ยคุณพระช่วยคลิปเสียวหลุดออนไลน์พปชรพบชื่อปารีณาคนส่งพร้อมลบรายชื่อสสออกจากกลุ่มด้านเจ้าตัวชอบไม่ใช่ขอถอนคำพูดท่านประธานขอถอนคำพูดเดี๋ยวนี้อย่าเพิ่งประท้วงกันให้มากไม่ใช่ไม่ได้อยู่ในสภานะครับท่านด้านเจ้าตัวปัดไม่ได้ทำรู้เรื่องไม่รู้เรื่องประกาศหยุดเล่นไลน์ชั่วคราวหลังหลุดบ่อยนะครับท่านผู้ชมอันนี้ก็วันนี้นี่เลยครับท่านอาทิตย์ที่3พฤษภาคมนะครับท่านผู้ชมเวลา 5:00 นแจ้งเข้ามาเลยนะครับท่านผู้ชม โดยตอนนี้นะครับท่านผู้ชมอาจจะสะเทือนถึงบิ๊กป้อมแล้วหรือเปล่านั้นก็ต้องจับตามองหลังจากปัญหาภายในพรรคที่สสบางกลุ่มได้พยายาม แย่งชามข้าวไม่ใช่ถอนอีกแล้วแย่งตำแหน่งชิงเก้าอี้จากพรรคทำให้อุตตมเป็นมาเป็นประวิตรประธานยุทธศาสตร์พรรคซึ่งขณะนี้ก็ยังไม่ยุติเพียงแค่สงบศึกกันชั่วคราวนั้นปรากฏว่าล่าสุดครับท่านได้เกิดความพยายามความวุ่นวายอีกครั้งในกลุ่มไลน์พปชร เมื่อจู่ๆขึ้นวันที่1พฤษภาคมที่ผ่านมาในระหว่างมีการพูดคุยถึงภารกิจการช่วยเหลือของประชาชนในพื้นที่สสแต่ละคนและสถานการณ์ภายในพรรคจู่ๆเวลา 5:45 น.ครับท่านก็ปรากฏการส่งคลิปเสียวคลิปโป๊ในห้องนะครับท่านผู้ชมโดยคนส่งลิงก์ปรากฏเป็นไอดีไลน์ของเอปารีณาครับท่านนางสาวปารีณาไกรคุปเลยสสราชบุรีจากนั้นก็ได้ทยอยลบสสคนอื่นออกจากห้องไลน์พรรคและในช่วงเช้าพรรคพลังประชารัฐต้องมาสร้างกลุ่มใหม่แล้วหาไลน์สสแต่ละคนดึงกันเข้ามาใหม่อยู่ด้าน ด้านปารีณากล่าวว่าไลน์พสสหลุดที่ปรากฏว่าตนส่งคลิปโป๊ที่ชื่นชอบไม่ใช่ที่ปรากฏว่าตนส่งคลิปโป๊นั้นตนไม่ได้ส่งและไม่ได้ทำซึ่งอาจเป็นกรณีที่มีใครส่งลิงก์หรือไปเปิดดู ซึ่งอาจเป็นกรณีที่มีใครส่งลิงก์หรือไปเปิดดูอะไรแล้วเกิดติดไวรัสมาลงในไลน์ก็แบบเป็นได้ ก็เป็นได้นะครับท่านผู้ชมอาจจะไปเปิดดูอะไรหรือเปล่านั้นทำให้มันกระเด้งกระดอนเข้ามาในเครื่องนะครับท่านผู้ชมเหมือนกับสันดานคนหรือเปล่านั้นหมกมุ่นอะไรก็จะชอบอย่างนั้นนะครับท่านผู้ชมอันนี้ไม่ได้เกี่ยวกับใครมาอ่านข่าวต่อ นะครับท่านไหนแล้ววะ ใครไปกดลิงก์อะไรหรือไปเปิดดูอะไรแล้วติดไวรัสนะครับท่านผู้ชมไวรัสก็มาลงในไลน์ก็เป็นได้ซึ่งขณะนี้คุยกันว่าคงพักการใช้ไลน์พักใหญ่ให้ดังกล่าวพักดังกล่าวไปก่อนเพราะมีปัญหาเยอะและครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกที่ไลน์หลุดออกมานะครับท่านผู้ชมเอาแล้วเว้ยตอนนี้นะครับท่านเป็นวันสดชื่นของ EA หรือเปล่านั้นต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยสถานการณ์ทางการเมืองนั้นเต็มไปด้วยความคุกรุ่นครับท่านเราต้องจับตามองว่าตอนนี้จะเป็นอย่างไรต่อไปนะครับท่านผู้ชมสำหรับไอ้พรรคนี้ มาทำไมมีแต่ข่าวไอ้ส้นตีนนี่วะมาอีกแล้วครับท่านอีกสำนักหนึ่งแนวหน้าแจ้งเข้ามานะครับท่านผู้ชมตอนนี้แนวหน้าแนวหลังไทยรัฐมติชนออนไลน์ข่าวสดนะครับท่าน Nutview Channel Nutview Report นั้นประสานงานกันอย่างดิบด่วนกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมในการให้ความเป็นธรรมกับ EA นั้นวันนี้นี่เลยครับท่านต่อไปนี้ไม่มีไลน์กลุ่มพปชรแชทหลุดใดๆคือปลอมนะคะ ไอ้ควาย ไอ้ควายก็ไม่มีครับท่าน เปิดเบื้องลึกปมไล กลุ่มบิ๊กพปชรเบรก บิ๊กพปชรเบรกหัวทีมห้ามตั้งใหม่ผวาถูกใช้เป็นเครื่องมือการเมืองนะครับท่านผู้ชม โดยก็เป็นที่ จับตามองกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมโดยสรุปข้างต้นเลยนั้นมีบัญชีชื่อผู้ใช้ครับท่านชื่อปารีณานะครับท่านผู้ชมได้ส่งลิงก์โปครับท่านเป็นเว็บภาพโปตอนคงกำลังประดักประเดิกประดึกกันหรือเปล่านั้นเข้ากลุ่มไลน์พปชรนะครับท่านและคลิปนี้คุณจะปิวหรือเปล่าก็ไม่แน่ใจนะท่านผู้ชมต้องจับตามองอย่างด่วนกันเลยทีเดียวครับท่านได้มีการส่งลิงก์เว็บนะครับท่านผู้ชมเข้าในไลน์กลุ่มพปชรอย่างมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนั้นนะครับท่านก็ทำให้ชื่นชอบไม่ใช่ก็ทำให้บอกว่าโดนไวรัสนะครับท่านอาจจะมีใครนั้นไปกดลิงก์ไปกดดูอะไรหรือเปล่าก็ต้องจับตามองนะครับท่านโดยชื่อบัญชีผู้ที่ อาจจะไปกดลิงก์หรือเปล่านั้นดันเป็นชื่อบัญชีของเอปารีณาครับท่านแม่มึงเอ้ยอ่านข่าวที่เกี่ยวข้องและกลุ่มสสพปชรป่วนชื่อปารีณาส่งลิงก์วิว ลบสมาชิกเกลี้ยงนะครับท่านแม่มึงเอ้ยอะไรกันวะเนี่ยต่อมา AEA ชี้แจงผ่านเฟซบุ๊กได้ว่าขอชี้แจงหน่อยแฮชแท็กป่วนไลน์กลุ่มพปชรแฮชแท็กต่อไปนี้ไม่มีไลน์กลุ่มพปชรกลุ่มไลน์พลังประชารัฐเป็นกลุ่มไลน์ที่มีแต่ปัญหาเพราะดิฉันลุกป่าแล้วก็ยิงหมา อ๋อไม่มีอุ้ยถอนท่านประธานถอนคำพูดเดี๋ยวนี้ในอดีตมีใครก็ไม่รู้ส่งคลิปวาดวิวมาในกลุ่มชอบเหลือเกินอ๋อชอบเหลือเกินไม่มีนะครับในอดีตมีใครก็ไม่รู้ส่งคลิปวิวเข้ามาในกลุ่มและทางสส การกนิษแจ้งให้เพื่อนๆทุกคนรีบออกจากกลุ่มมาดูเอ้ยไม่ใช่ รีบออกจากกลุ่มเพราะมีไวรัสนะครับท่านตั้งกลุ่มใหม่ ต่อมาอยู่ดีๆมีสสไปชวนเพื่อนของสสที่ไม่ใช่สส เข้ามาร่วมในกลุ่มดีที่สสโอชัยวุฒิตาไวรีบขอร้องให้บุคคลดังกล่าวออกจากกลุ่มไปและแจ้งเพื่อนๆห้ามไม่ให้เชิญใครเข้ามาในกลุ่มกลุ่มนี้มีสสหลายท่านใช้ชื่อจริงหน้าจริง นะครับท่านผู้ชมเข้าร่วมเป็นสมาชิกแต่ก็มีสสหลายคนใช้ชื่อย่อชื่อปลอมและไม่มีหน้าตาเข้าร่วมในกลุ่ม ซึ่งทำให้ตรวจสอบสมาชิกกลุ่มในจำนวนร้อยเศษคนยากไม่รู้มีใครอยู่เบื้องหลังกลุ่มไม่รู้ว่าจะโยนไปถึงใครหรือเปล่าอีกนะครับท่านสำหรับอีนี่เนี่ยมันโง่เล่นระเบิดโดยแท้จริงเลย ได้เพียงแต่ขอความร่วมมือว่าไม่ให้ คนอื่นเข้ามาในกลุ่มจนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ไลน์หลุดมากมายและต่อเนื่องจนกลุ่มไลน์ดังกล่าวกลายเป็นเครื่องมือทางการเมืองและสร้างภาพลักษณ์ที่เรารักกันในพลังประชารัฐอีกครั้งขอย้ำว่าพวกเรารักกันมากพวกเรารักกันเหมือนครอบ โอ้ ดิฉันขอย้ำว่าพวกเรารักกันมากพวกเรารักกันเหมือนความรักของผัวเมีย ซึ่งบางครั้งผัวเมีย ผัวกับเมียก็จะทะเลาะกันแต่ก็ยังรักกันมากมายอย่าลืมพลังประชารัฐเรามีพลเอกประวิตร ที่ยังไม่ตายอ๋อไม่ใช่มีประวิตรนะครับท่านที่เป็นหัวใจสำคัญของพรรคเฮ้ยอันนี้ไม่ได้ตาฝาดเลยนะครับท่านผู้ชมที่ฉันขอยังย้ำว่าพวกเรารักกันมากพวกเรารักกันเหลือเกินนะครับท่านเหมือนความรักของผัวเมียที่บางครั้งผัวเมียก็อาจจะทะเลาะกันโอ้โหอะไรกันวะเนี่ย แม่งเอ้ยประดักประเดิกอย่างเหลือล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชมก็มารายงานให้ท่านได้รับทราบสดับรับฟังเพียงเท่านี้ก่อนครับท่านเพราะเป็นข่าวต่ำต้มนะครับท่านโดยหากใครชอบอะไรนั้นก็จะไปคลิกลิงก์ดูตรงนั้นนะครับท่านอันนั้นเป็นสันดานกันนะผู้ชมแต่อันนี้ไม่ได้หมายถึงใครนะครับท่านผู้ชม และใคร บังอาจมารังแกEA ได้เนี่ยก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมก็เป็นที่ฮือฮาเกรียวกราวอย่างหนักกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ฟังที่เคารพและเมื่อวานนั้น ทาง Facebook นะครับท่านผมเลื่อนไปเลื่อนมานั้นก็ได้เจอกลุ่มคนชอบมาดามเดียนะครับท่านเป็นกลุ่มแนะนำแจ้งเข้ามานั้นผมกดเข้าไปครับท่านหรือแม้ว่าโปรไฟล์ของผมนั้นถ่ายคู่กับอาจารย์ปิยบุตรนะครับท่านผู้ชมไม่รู้ว่าตอนนี้มันรับผมเข้าหรือยังในกลุ่มคน ชื่นชอบมาดามเดียนะครับท่านผู้ชมโดยน่ารักอย่างเหลือล้นกันเลยทีเดียวนะครับท่านที่ผมชอบนั้น ก็ ทำให้ผมนั้นประดักประเดิกไม่รู้ว่าจะรับเข้ากลุ่มหรือเปล่าครับท่านแม่เอ้ยนะครับท่านกำลังจะเปิดหา list รายชื่อมาดามเดียแต่มาเจอข่าวอีนี่ได้อย่างไรก็ไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชมส่วนการแจกเงินสไลด์ธนาธรสมพรนั้นก็ยังคงเป็นที่คึกคักนะครับท่านผู้ชมถ้าเกิดรอรัฐบาลนั้นท่านอาจจะไม่มีจะแดกและดวนตายไปก่อนครับท่านฝ้าของหมอชังชาติก็ New Normal ทางการเมืองทางชาติฟันธงปั่นกระแส fake news เชิดชูอะไรก็ช่างแม่มันนะครับท่านผู้ชม Let it be ไปก่อนเลยและเพจดังครับท่านเอ้ยดังหรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับท่านแต่เพจหนุนนายกชูทัศนคติผู้นำแก้โควิดไอ้ควายประยุทธ์เอ้ยไม่ใช่ไม่ไอ้ควายเลยถอน ประยุทธ์เทียบธรรมนะครับท่านผู้ชมผมก็หมดเรี่ยวหมดแรงในการที่จะถือโทรศัพท์ต่อไปครับท่านต้องตั้งก่อนนะครับท่านโดยเอาโดนัลด์ทรัมป์นะครับท่านผู้ชมมาเทียบกับฮิตเลอร์ของเอ้ยไม่ใช่ฮิตเลเอ้ยไม่ใช่อีกแล้วประยุทธ์นะครับท่านผู้ชมอุ้ย ประธานถอนคำพูดเดี๋ยวนี้ อนุมัติขอบคุณครับท่านประธานไอ้พวกนั่งฟังอยู่ทั้งหลายแหล่นั้นก็จะพึ่งประท้วงแล้วก็อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวครับท่านผู้ฟังที่เคารพกดไลค์กดแชร์แล้วกดติดตามNutview ทาง YouTube ด้วยนะครับท่านผู้ชมให้มัน 200,000 subscribe ไวๆครับท่านก็เป็นสิ่งที่สร้างความฉงนงนงวดประดักประเดิกให้กับสสพลังประชารัฐอย่างเหลือเกินเลยทีเดียวว่ามีไวรัสหรือเปล่า แม่มึงเอ้ยไวรัสสภาหรือไม่นั้นไม่แน่ใจนะครับท่านผู้ชม แต่ที่แน่ใจคือตอนนี้พลเอกประยุทธ์ของผมนั้นอาจจะเจ็บปวดเล็กน้อยถึงปานกลางหรือเปล่านั้นที่เห็นธนาธรออกมาแจกเงินนั้นเพราะว่าพลเอกประยุทธ์นั้นทำงานได้อย่าง มีประสิทธิภาพได้อย่างดิบดีเทียบเท่ากับโดนัลด์ทรัมป์นะครับท่านผู้ชม ก็ไม่รู้ว่ามันใช้อะไรมาวัดนะครับท่านโดยต้องขออภัยโดนัลด์ทรัมป์มาณที่นี้ด้วยขอโทษแทนด้วยที่นำบุคคลที่ไม่ได้คุณภาพมาเปรียบเทียบไม่ใช่ขอถอนคำพูดที่คนไม่มีคุณภาพนะครับท่านโดยพลเอกประยุทธ์ที่ผมชื่นชอบนั้นครับสั่งภาพก็ชอบมันหน่อยนะครับท่านผู้ชม ให้พวกสลิมลอดช่องนั้นมันดีใจสักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านและสวัสดีพวกไอโอ300ที่กำลังนั่งฟังอยู่และพวกปากเฟ้นทั้งหลายด้วยแชร์ไปหา ไอบีด้วยบอกว่าช่องนี้เป็นช่องที่ดีมีคุณภาพอีกแล้วครับท่าน เป็นช่องที่ชื่นชมพลเอกประยุทธ์อย่างต่อเนื่องนะครับท่านไม่ได้ออกข่าวฝ่ายค้านใดเท่าไหร่เลยออกแต่ข่าวพวกส้นตีนนี่แหละเลยไม่มีส้นตีนนะครับท่านผู้ชมก็ต้องขอปล่อยผ่านไปก่อนนะครับท่านโดย อีกสักเล็กน้อยถึงปานกลางครับท่านตอนนี้สถานการณ์โควิดนั้นจะเป็นอย่างไรสุดแท้แต่ครับท่านแต่ที่ยะลาเอาอีกแล้วนะครับท่านผู้ชมกรุงเทพธุรกิจแจ้งเข้ามาด่วนเลยครับท่านยะลาพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 คาดมากกว่า 20 รายเตรียมแถลง 10:30 น.วันนี้นะครับท่านผู้ชมโดยพบโควิดสจ.ยะลาเตรียมแถลง 10 โมงนี้คาดมีผู้ติดเชื้อมากกว่า 20 รายแล้วครับท่าน ก็เป็นที่ประดักประเดิกอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชมว่าจะเป็นอย่างไรต่อไปสำหรับไวรัสนี้นะครับท่านที่ยะลานั้นไวรัสโคโรนาแต่ของEA นั้นไวรัสอะไรก็ไม่แน่ใจนะครับท่านอาจจะความเงาเป็นเหตุหรือเปล่านั่นก็ต้องจับตามองนะครับท่านผู้ชมโดยตอนนี้นั้นไอ้3 โลร้อยไปแล้วครับท่านแต่ว่า เงาะหวาดหยานลำตาลไอ้ลำไยหวาดหยาน น้ำตาลเลยเพ่อะไรก็มากันดังมากมายก่ายกองกันเลยทีเดียวนะครับท่านผู้ชม ก็จึงรวบรวมข่าวมาแถลงให้ประชาชนได้รับฟังกันก่อนในวันอาทิตย์นี้นะครับท่านแล้วก็อย่าเพิ่งช็อกตายไปก่อนแต่อย่างใดนะครับท่านผู้ชม ไอ้หมอไม้ชี้นั้นมันรอผ่าศพท่านอยู่แล้วอีกคนหนึ่งนั้นก็รอจะไปงานศพท่านอยู่นะครับท่านหลังจากขายขี้ไก่เลยหลังจนโดนยึดฟาร์มนั้นก็ยังคงเดินทางไปงานศพอย่างต่อเนื่องนะครับท่านผู้ชม ไปที่ไหนนั้นอาจจะต้องมีคนตายเหมือนกับคนนั้นหรือเปล่านั้นอาจจะเป็นตัวซวยหรือไม่นั้นต้องติดตามต่อไปนะครับท่าน พรุ่งนี้มาพบกันใหม่นะครับท่านผู้ชมจันทร์ถึงศุกร์ 16 นาฬิกาเสาร์อาทิตย์เจอกันเร็วกว่าเดิมเล็กน้อยถึงปานกลางขณะนี้ท่านเราฟังสถานีวิทยุ ขณะนี้ท่านเราฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยกรุงเทพมหานคร สำนักงานและวิวรีพอร์ตรายงานครับท่านแม่งเอ้ยปั่นป่วนไปหมดแล้วครับท่านตอนนี้เดี๋ยวต้องไปหาคลิปนั้นดูก่อนนะครับท่านผู้ชมว่าเป็น อะไร ข่าวปลอมจริงหรือเปล่าและEM อย่าเพิ่งยิ้มอย่างเด็ดขาดกันเลยทีเดียวพบกันใหม่พรุ่งนี้สวัสดีครับท่าน